สวัสดีครับชาวเพจนะครับวันนี้มีชุด 53 นะครับที่จะส่งไปลูกค้านะครับและในนี้ ผมก็จะรีวิวให้ก่อนนะครับรีวิวว่าได้อะไรบ้างนะครับในชุดนะครับแล้วก็ส่งไปไหนนะครับ ทีนี้ลูกค้าที่โอนตังมาก็จะได้มั่นใจครับว่าได้ของก่อนส่งนั้นเป็นยังไง นะฮะแล้วก็เป็นการรีวิวให้ผู้ที่คิดจะซื้อนะครับที่จะซื้ออะไรผมเนี่ยได้ช่วยกันช่วยในการตัดสินใจด้วยนะครับอ่ะมาดูชุดแรกนะครับ ชุดแรกนี้ เดินทางไปที่ไหนเนี่ยเดี๋ยวสระแก้วนะครับเดินทางไปสระแก้วนะครับชุดนี้ราคา 4,799 บาทรวมส่งนะครับราคาโอนนะครับลูกค้าเขาโอนมานะครับผม ในชุดก็จะมีลิ้นเร่งแท้นะครับลิ้นเร่งแท้ปาก 28 มิล นะครับลิ้นเร่งแท้พร้อมเซ็นเซอร์ TPS นะครับเซ็นเซอร์ TPS เดี๋ยวผมถ่ายมือเดียว นะฮะ เซ็นเซอร์ TPS นะครับ ฝาสูบแท้นะครับฝาแท้วาล์วแท้ นะครับพร้อม พร้อมเปิด port ไปให้นะครับพร้อมเปิด port ไปให้เรียบร้อยแล้ว นะครับดูครับทั้ง ไอดี เสียนะครับจะทำไปให้หมดแล้ว ไปถึงก็ไปล้างประกอบอย่างเดียวนะครับทั้ง ไอดี เสียนะครับเสื้อสูบนะครับเสื้อ 53นะครับเสื้อ 53นะครับเคลือบที่เห็นเปียกๆนี่เป็นน้ำยากันสนิมนะครับโรงงานเขาเคลือบมานะครับเคลือบกันสนิมนะครับลูกสูบนะครับลูกสูบหลบวาล์วให้เรียบร้อยนะครับลูกสูบกลางนูนไหลต่ำนะครับเหมาะสำหรับรถใช้งานรถดันโลนะครับผม แหวนนะครับสลักกิ๊บล็อกนะครับสปริงวาล์วตัวในนะครับใส่เสริมของเดิมนะครับทนรอบได้ถึง 11,000 รถใช้งานนะครับรถถนนใช้รอบไม่เกิน 11,000 ดีที่สุดนะครับไม่จำเป็นต้องไป 12,000 13,000 14,000 นะครับมันวิ่งไม่ถึงนะครับรถดันโลนะครับถ้ามันตัดเราก็ลงสเตอร์เอานะให้สเตอร์ให้เล็กความเร็วจะได้เยอะขึ้นนะครับหัวฉีดแท้นะครับ 6J นะครับแท้นะครับประเก็นฝาสูบทองแดงนะครับประเก็นดินเสื้อแท้เบิกนะครับแท้คือถ้าของผมแท้คือแท้เบิกนะครับผมแถมสติกเกอร์ไปนะครับแล้วก็อันนี้เป็นแคม P.O.J 4นะครับ จะมีนะครับยิงเลเซอร์ไว้นะครับ P.O.J 4นะฮะ P.O.J 4นะครับผมแล้วนี้เป็นคอกองเลสนะครับคอกองเลสใส่หมวกของเดิมก็ได้นะครับหรือจะเปลือยกองยิ่งดี นะครับถ้าไม่กลัวฝุ่นอะไรเนาะเราก็เปลือยได้นะครับถ้ารถไม่ได้ใช้ ไม่ลุยฝุ่นอะไรมากก็ได้นะครับ ชุดนี้เดินทางไปสระแก้วครับผมนะฮะ 4,799 บาทรวมส่งชุดแรกนะครับผ่านไป ชุดที่2ครับชุดที่2ของคุณปฏิภาณนะครับชุดนี้ไปนนทบุรีนะครับนนทบุรีนะครับชุดนี้ลูกค้าเขาเป็นรถวิ่งแก๊ปนะครับรถวิ่งงานใช้งานนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง เน้นอะไรที่ใช้งานได้จริงทนนะครับขี่ได้ยาวๆนะครับผมแล้วสนุกนะครับทำงานจะได้สนุกนะครับเราขี่รถวิ่งแก๊ปเนี่ยจะได้สนุกมากมีอรรถรสในการขี่ไม่เบื่อนะครับไม่เบื่อนะครับอ่ะชิ้นแรกก็เหมือนเดิมครับฝาสูบแท้วาล์วแท้นะครับพร้อมเปิด port นะครับของคุณ ปฏิภาณนะครับผมก็เจีย port ไปให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับจิกเบ้านะครับเบ้าพวกนี้องศาตามสูตรเลยนะครับองศาตาม สิ่งที่คิดว่าพอดีกับแคมนะครับ การจิกตรงนี้ไม่ใช่ว่าจิกไปเรื่อยนะครับมันจะต้องมีองศามีมุม slope นะครับที่พอดีนะครับผม ลิ้นเร่งแท้เหมือนกันนะครับปาก28นะครับพร้อมเซ็นเซอร์ TPS นะครับตัวตั้งอากาศของเบิกจะไม่มีนะครับจะต้องไปเอาของเดิมย้ายมาใส่นะครับผม เรือน28จะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ ต่อไปก็อุ้ยในชุดจะมีกดคลัตช์ กดคลัตช์นะครับกดคลัตช์แล้วก็โซ่สะพานนะครับกดคลัตช์ทีนี้ลูกค้านะครับเป็นตัว 2020 2020 ส่วนใหญ่นะครับจะใช้เป็นกดคลัตช์สตาร์ทเท้านะครับนอกจากเป็นรุ่นหลังๆครับจะเป็นสตาร์ทมือทีนี้ผมก็บอกลูกค้าไปแล้วนะครับถ้าส่งไปนะครับแล้วกดคลัตช์ไม่เหมือนนะครับไม่เป็นไรครับส่งมาเปลี่ยนได้เลยนะครับผมเปลี่ยนให้นะครับผมไม่มีปัญหานะครับ เพราะบางทีมันเดายากครับรุ่นนะมันคล้ายกันครับมันคล้ายกันมากนะครับกดคลัตช์สำหรับ 2020 นะฮะเป็นอย่างนั้นนะครับโซ่นะครับโซ่ซับเสียงนะครับสะพานนะครับใส่แทนของเดิมได้เลยนะครับยางกลิ้งไม่ต้องใส่นะครับยางกลิ้งกลางเสื้อนะครับที่มันอยู่ตรงเนี้ยนะครับที่มันอยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงตัวตรงกลางเนี่ยนะครับเราจะแกะออกนะครับใส่น็อตเข้าไปแทนเฉยๆนะครับยางกลิ้งจะไม่ใช้นะครับผม สปริงวาล์วตัวในนะครับสปริงวาล์วตัวในใส่เสริมของเดิมนะครับ แคม P.O.J 4เหมือนกันนะครับลูกสูบเหมือนกันนะครับลูกสูบรถใช้งานก็ใช้ได้ครับมันนูนก็จริงครับแต่ไหลมันต่ำนะครับทำให้กำลังอัดที่พอดีนะครับกำลังอัดไม่เกินไม่แก๊กนะครับที่แน่คือแล้วมันรูปแบบนี้ครับมันจะฟิตนะครับ มันจะฟิตทำให้เราใช้งานได้ทนๆยาวๆไม่มีปัญหาเรื่องควัน นะครับจะหมดปัญหาเรื่องควันนะครับหัวฉีด หัวฉีดนะครับหัวฉีดเป็นหัวฉีดแท้นะครับ 6J นะครับไล่น้ำมัน 9195 นะครับ E20 อะไรก็ได้นะครับถ้า E20 ผมแนะนำให้ใส่สายน้ำมันแต่งเพิ่มนะครับแต่ถ้ารถเราใช้งานเนี่ยเราใช้นี่ก็พอครับ 9195 พอนะครับประเก็นฝาสูบทองแดงเนื่องจากลูกค้าท่านนี้เป็นรถวิ่งแก๊ปนะครับผมก็จะใช้ประเก็นฝาที่ มีความหนาหน่อยนะครับเพื่อให้มันเวลาเราขี่เครื่องร้อนๆเนี่ยจะได้ไม่แก๊กนะครับลูกจะได้ไม่แตกนะครับจะเป็นความหนา 0.5 นะครับ ประเก็นตีเสื้อแท้นะครับผม นะครับชุดนี้ก็เดินทางไปนนทบุรีครับเป็นลูกค้าเอาไว้วิ่งแก๊ปนะครับไม่มีปัญหานะฮะ นะครับ จับมือเดียวถ่ายมือเดียวมันก็จะประมาณเนี้ยเดี๋ยวหล่นนะ <laughs> ครับ ชุดนี้ราคา 5,450 นะครับรวมส่งนะครับราคาพิเศษให้นะครับสำหรับช่วงนี้นะครับรุ่นนี้ครับเพราะราคาเต็มมันจะอยู่ที่ 5,490 นะครับอันนี้ผมคิดพิเศษให้นะครับ 5,450 รวมส่งนะครับลูกค้าโอนมานะครับลูกค้าโอนมาเมื่อวานก็จัดให้วันนี้เหมือนกันครับเที่ยงนี้ส่งนะครับตอนนี้ถ่ายคลิปก็ประมาณ9โมงกว่า10โมงนะครับเดี๋ยวเที่ยงนี้จัดส่งเหมือนกันนะครับโอเคชุดที่2ผ่านไปครับ 5,450 ชุดนี้นะครับ ชุดที่3นะครับชุดที่3นะครับ ราคา 5,879 บาทนะครับราคาโอนเหมือนกันนะฮะ ชุดนี้เป็นใส่ดีมซูเปอร์คัพไฟเหลี่ยมนะไฟหน้าเหลี่ยมตัว 2000 ปี 2016 นะครับชุดนี้จะมีเพิ่มจากชุดอื่นก็คือจะมีมอเตอร์ครับมีมอเตอร์ปั๊มติ๊กนะมอเตอร์ปั๊มติ๊กของดีมนะครับดีมเนี่ยเราจะใช้เป็นมอเตอร์ของฟอร์ซ่านะครับเอาของฟอร์ซ่าใส่นะครับจะเป็นปั๊มแต่งนะครับปั๊มแต่งแรงดันดีนะครับแรงดันดี แน่นอนครับเวลาเราใส่ปั๊มแต่งเนี่ย โครงปั๊มเนี่ยมันจะรับได้แค่ประมาณ 3.1 3.2 นะครับสำหรับดีมเนี่ยนะครับแต่ข้อดีของพวกมอเตอร์พวกนี้นะครับแรงดันมันจะคงที่ครับเหมือนเรายันไว้เลยนะครับแรงดันจะคงที่ยันไว้นะครับที่บอกว่า 5.5 บาร์นะมันไม่มีจริงนะครับมันไม่แต่มันมีจริงครับมันมีจริงหมายความว่าเราวัดเครื่องครับมันจะดีดไปที่ 5.5 บาร์แต่ถ้าใส่รถจริงๆครับ regulate นะครับ regulate ของตัว โครงปั๊มเนี่ยมันจะล็อกไว้ที่ 3 บาร์นะครับ3นิดๆหรือ 2.9 นะครับประมาณนั้นนะครับสำหรับ 110i หรือ Dream Super Cub ถ้า Dream ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ 3.1 3.2 นะครับถ้าเวฟนะครับจะอยู่ที่ 2.8 2.9 นะครับผมจะเป็นเรื่องปกตินะฮะ ข้อดีของมอเตอร์พวกนี้นะครับก็คือแรงดันคงที่นะครับพูดง่ายๆคือกำลังมันเหลือนะครับกำลังมัน5บาร์เนี่ยนะครับเวลาใส่ 3 บาร์มันเหลืออยู่แล้วนะครับเข้าใจง่ายๆนะครับเข้าใจตรงกันนะฮะครับชุดนี้ก็จะมีฝาแน่นอนครับฝาแท้นะครับพร้อมเจีย pot นะครับพร้อมเจีย pot นะครับให้เรียบร้อยนี่ที่เห็นเปื้อนนี่เคลือบน้ำยากันสนิมไว้นะครับ เรือนแท้28นะครับพร้อมเซ็นเซอร์ TPS เหมือนกันนะครับเรือนแท้แท้คือแท้เบิกนะครับไม่ต้องห่วงครับ ฝาเสื้อสูบนะครับเสื้อสูบแท้เอ้ยเสื้อสูบ <laughs> เสื้อสูบซิ่งนะครับของซิ่งนะครับแล้วก็ กองเลดนะครับแล้วก็หัวฉีดแท้นะหัวฉีดแท้ 6J นะครับไล่น้ำมัน9195นะครับสปริงวาล์วตัวใน สปริงวาล์วตัวในนะครับลูกสูบนะครับลูกสูบ หัวนูนลายต่ำนะครับไม่แก๊ก นะครับแคม P.O.J 4นะครับมี P.O.J 4มีโลโก้ปกตินะครับยิงเลเซอร์ไว้นะครับ โซ่สะพานนะครับโซ่สะพาน นะครับ ชุดนี้ก็ไปที่ไหนชลบุรีนะครับไปบ้านบึง นะครับชุดนี้ก็ 5,879 บาทนะครับผมลูกค้าโอนเมื่อวานเที่ยงนี้ส่ง โอเคครับ ทั้งหมดก็ 3 ชุดที่จะส่งเที่ยงนี้นะครับลูกค้าที่ผมบอกว่าจะถ่ายคลิปนะครับลง 11 โมงช่วงนี้ก็ดูทางนี้ได้เลยนะครับผมส่วนใครที่ตัดสินใจจะซื้อนะครับก็ให้คลิปนี้ช่วยการตัดสินใจซื้อได้โอเคแค่นี้ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณครับ